สวัสดีครับผม สวัสดีท่านท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปนะครับผม รัฐบาลไทยล่างอย่างเดียวนะครับผม นะครับเลขนาคราชทำแยกไว้นะครับ บนกับล่างนะครับ คลิปแรกนะครับผมทำเป็นคลิปนะครับผม สามตัวบนสองตัวบนนะครับผม แต่สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปเน้นล่างอย่างเดียวนะครับผม แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตาม และแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช นะครับผมขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครเขาครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมผู้ชมทุกท่านรวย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 ครับผมมาดูตัวเลขกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเน้นไปที่บนนะครับผมเน้นไปที่บนนะครับ ต่อมานะครับผม เลขขนาดปล่อยคลิปล่างนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ ล่างนะครับ รัฐบาลไทย อย่าใจร้อนครับผม ใจเย็นครับผม เลขนาคราชรัฐบาลไทย วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูดล่างครับ วินครับ หน่วยล่างครับ สิบล่างครับ ผลครับ บางท่านเข้ามาดูนะครับผมแต่ไม่ฟังที่เลขราชอธิบาย นะครับพอไม่ฟังปุ๊บก็เสียโอกาสนะครับ ไม่ได้ตำหนินะครับไม่ได้ว่าใครนะครับคือแค่พูดให้ฟังเป็นประโยชน์นะครับ ครับมาดูเลยครับผม เลขนาคราชรัฐบาลไทยวันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ รูดล่างนะครับ เก้ากับเจ็ดนะครับ เก้ากับเจ็ดเห็นไหมครับ บางท่านเข้ามาดูก็เก้ากับเจ็ดแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนยังไงที่มายังไงนะครับ โบราณท่านไว้ว่าพูดไว้ว่านะครับ ด่วนได้ใจเร็วนะครับ ได้เร็วเสียเร็วไปง่ายมาง่าย ขาดความสะดวกสบายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จึงเอาคติธรรมคติโบราณมาพูดนะครับ ช้าๆได้พาเล่มงาม แต่ช้าแล้วไม่มีพิจารณาญาณ ก็อย่าช้าเลยครับ เมื่อเร็วแล้วนะครับ ก็ต้องมีสติ ไม่นั้นก็อย่าเร็วเลยครับ มาดูครับคู่วินนะครับ คู่วินนี่หมายว่า มาประกบกับเก้ากับเจ็ดนะครับ ก็มีเจ็ด มีสี่ มีหนึ่ง มีศูนย์ มีสามครับ เมื่อนำมาประกบแล้วได้สิบคู่ดังนี้นะครับ คู่ล่างนะครับผม เก้าเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสามครับ เห็นอย่างนี้แล้วนะครับผม ได้คู่แล้ว เน้นตัวไหนล่ะครับ เลขราชเขียนให้อีกครับชัดเจนขึ้นอีกนะครับ หน่วยล่าง เก้ากับเจ็ดนะครับ อ้าวเลขราชหน่วยล่างเก้ากับเจ็ดแล้วทำไมถึงเอา เจ็ดขึ้นเป็นหลักสิบเอาหลักเลขเก้าเป็นหลักสิบนี่ครับถึงให้ฟังนะครับ ถ้าไม่ฟังเอาแต่ตัวเลขนะครับ โอกาสที่จะเสีย มากกว่าได้ก็มีอยู่ในตัวนี้แหละครับ นี่ครับ ให้ดูอีกนะครับ สิบล่างมีอะไรนี่ครับเห็นไหมครับ เมื่อนำมาประกบได้สิบคู่ดังนี้แล้วตัวไหนครับเป็นตัวเจาะ ฟังครับ ล่างเลขราชเน้นไปที่เก้าครับหลักหน่วย เก้าหลักหน่วย เราก็ไปดูเลยครับผม เก้ามีอะไรบ้าง เจ็ดเก้า สี่เก้า หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า สามเก้า ห้าตัวชนะเลขราชใช่ครับ จากสองร้อยชุดนะครับจากหนึ่งร้อยชุดนะครับไปกลับ เป็นสองร้อยชุดเฉพาะล่าง ทำมาแล้วห้าตัว เหลือห้าตัว แต่แม้กระนั้นเลขราชก็จะคัดลงมาให้อีก เราได้หน่วยแล้วก็คือเก้า หลักสิบครับเลขราชเน้นไปที่ เจ็ด สี่ หนึ่งครับ จากห้าคู่เหลือสามคู่ มีอะไรบ้างครับ มีเก้าเจ็ด นะครับ คำว่าเก้าเจ็ดเนี่ยเลขราชบอกไปแล้วนะครับ อะไรคือหน่วยอะไรคือสิบนะครับ ตัวไหนอีกเลขราช เก้าสี่ครับ แต่เวลาไปทำซื้อจริงนะครับเก้าอยู่เป็นหลักหน่วยนะครับเป็นสี่เก้านะครับ ทีนี้ ตัวไหนอีกเลขราช หนึ่งเก้าครับ เน้นให้สามคู่ล่าง มีเท่านี้นะครับเลขราช สัญญานะครับว่าจะแยกบนแยกล่างให้ก็ทำให้แล้วนะครับ แต่ก็ต้องขอแจ้ง เอฟ ซี ไปว่านี่คือสูตรนะครับ นะครับเป็นสูตรที่เลขราช นะครับมีอยู่เพราะฉะนั้น ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาออกมาตัวนี้จริงหรือเปล่า แต่สูตรเลขราชที่มีอยู่ในมือนี้นะครับออกมาแบบนี้ ก็แถลงให้ ฟังแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสาม ชุดนะครับก็คือเจ็ดเก้า สี่เก้า หนึ่งเก้า สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ชอบเก้านะครับ ก็จะถูกใจมากๆนะครับเพราะเก้าหายไปนะครับจริงๆแล้วนะครับเลขไทยนะครับตั้งแต่เปิดศักราชมานะครับพศใหม่นะครับ จะมีเลขอยู่แค่สามตัวเท่านั้นครับที่ใช้งานในเลขรัฐบาลไทย นั่นก็คือ แปด เก้า หกครับ ย้อนไปดูได้นะครับผม ทุกงวดจะต้องมีเลขสามตัวนี้เกิดขึ้นนะครับ มีเว้นตัวไหนครับมีเว้นงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ นะครับ สถิติตั้งแต่เปิดพศใหม่มานะครับผม แปด หก เก้า มีเห็นนะครับและคลิปนี้ล่าง เก้ามีให้เห็นแล้วครับผม นะครับ ตัวรองคือเจ็ดครับผมถ้าใครไม่ชอบเก้าก็เป็นตัวเจ็ด ย้อนกลับมาดูหลัก อ่า สิบอ่าดูบนครับให้ดูบนอีกนะครับ ให้ดูบนไว้นะครับ บนเน้นแปดนะครับงวดนี้เห็นไหมครับแปดกับเก้ามาแน่ครับ นะครับ เลขลาดแยกไว้ให้อย่างนี้เลยนะครับชัดเจนนะครับ แต่เด่นนะครับ เด่นบนมีสามตัวนะครับมีแปด เจ็ด หกนะครับ เด่นล่างมีแค่ แปด เก้ากับเจ็ดนะครับ นี่ครับ ดูดีนะครับผมอย่าด่วนได้ใจเร็วพิจารณานะครับฟังที่เลขราชอธิบายแล้วก็จะเข้าใจนะครับตัวเลขจะได้นะครับถี่ถ้วนขึ้นนะครับ จากสี่ร้อยตัวบนล่างไปกลับนะครับเหลือตัวเลขไม่กี่ตัวนะครับ ความชัวร์ความแม่นนั้นอยู่ที่การนี่แหละครับ การทบทวนไต่ตองวิเคราะห์นะครับ ไม่งั้นก็ เราก็จะจดไปตัวนั้นตัวนี้จดไปตัวนี้ดีหมดทุกตัวครับทุกสำนักครับผม แต่อะไรที่ไม่ดีครับ รายจ่ายในการลงทุนของตัว เอฟ ซี เองท่านผู้ชมเองเท่านั้นต่างหากครับผมที่เป็นความจริง เอาละครับผม ท้ายนี้นะครับผมถ้าพูด นะครับสิ่งใดไปรบกวนสภาวะจิตใจหรือคำพูดใช้คำพูดใดไม่ดี เลขราชไม่มีเจตนานะครับ จะไปว่าใครเลยแม้แต่น้อยนะครับ เจตนาคือต้องการ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมที่เข้ามาชม คลิปของช่องเลขราชทุกคลิปทุกครั้งขอให้มีโชคมีลาภกับช่องเลข นาคราชทุกครั้งครับผม ขอให้โชคดีรวยรวยรวย รวย รวยกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ